เปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ใน ห้า ขั้นตอน ข้อที่หนึ่งเลย คุณต้องรู้เลยว่ามีอะไรบ้างที่คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ถ้าเกิดคุณเปลี่ยนแปลงมันเนี่ยชีวิตคุณจะประสบความสำเร็จแบบก้าวกระโดด ข้อที่สองในที่คุณเขียนอ่ะห้าข้อ ข้อไหนที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณตลอดไป ข้อที่สามคุณวางแผนว่าภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี้ยคุณจะเริ่มต้นยังไง เขียนเป็นตารางงานเลยว่าในแต่ละวันคุณจะทำอะไรบ้าง ข้อที่สี่ใน ห้า ข้อนี้ถ้าเกิดคุณเปลี่ยนแปลงมันเนี่ยมันจะมีประโยชน์อะไรบ้างที่คุณจะได้รับ คิดออกมาเลยนึกถึงภาพมันจินตนาการมันออกมาว่าโอเคชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงยังไง มันจะมีข้อดีอะไรยังไง ข้อที่ห้าคุณต้องลงมือทำติดต่อกันและต่อเนื่องเป็นระยะเวลา ยี่สิบเอ็ด วัน นิสัยคุณจะเปลี่ยนแปลงตลอดไปเลย เพราะนั้นใน ห้า ขั้นตอนนี้ถ้าเกิดว่าคุณทำมันอย่างต่อเนื่องทำมันอย่างถูกวิธี นิสัยไม่ดีในตัวคุณมันจะเปลี่ยนแปลงได้ ผม เคแมนครับ เด็กช่างร้อยล้าน